ตีกรอบรอบสนาม SportFraming สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับตีกรอบรอบสนาม SportFraming กับผมบอมบิ๊กแบงวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมบอมพลวัตกันอีกเช่นเคยนะครับแน่นอนว่ามันมีกระแสต่อยอดมาเป็นประเด็นต่อเนื่องของเวทีลูกหนังพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังจากจบสิ้นนัดที่ สิบสาม ของฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า แล้วก็มาราธอนแมตช์ครับมาถึงเกมกลางสัปดาห์นี้ไปจนกระทั่งสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับต้องบอกว่ามันมีให้ลุ้นให้ติดตามมันมีทั้งทีมที่สุขสมหวังแล้วก็ทีมที่ผิดหวังกันต่อเนื่องทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นทีมที่กำลังมาแรงชนิดแบบไร้เทียมทานเกินคาดอย่าง The Kops หงแดงลิเวอร์พูลที่เพิ่งจะสอยเรือใบสีฟ้าไม่แล่นฉลุยซะแล้วกลายเป็นเรือถูกจมกลางทะเลลงไปด้วยสกอร์ สองศูนย์ มันมีเกมของอาร์เน สล็อตที่ยังคงต้องต่อยอดต่อไปกับเส้นทางในการลุ้นแชมป์ของซีซั่นนี้ในทุกๆรายการด้วยเช่นเดียวกันนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องราวของพลพรรคปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กลายเป็นผีฟื้นจากหลุมขึ้นมาได้สำเร็จหลังจากที่เปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดถล่มเด็กย้ำรอยเดิมไปอีกครั้งด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อศูนย์พูนสวัสดิ์เลยก็ว่าได้เช่นเดียวกันครับผมก็ยังมีการจัดทีมยอดเยี่ยมและทีมยอดแย่ประจำสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามาให้คุณผู้ชมได้ลิ้มลองกันว่าจะเป็นไปตามความคิดของคุณผู้ชมด้วยหรือไม่ครับ เราจะเริ่มประเด็นของพรีเมียร์ลีกประจำวันนี้นะครับกันที่ทัพหงแดงลิเวอร์พูลที่กำลังฟอร์มแจ่มจรัสเหลือเกินขยับแต้มทิ้งห่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่าไปแล้วถึง สิบเอ็ด แต้มด้วยกันเวลานี้ครับแน่นอนว่าการที่ทางฝั่งของหงแดงลิเวอร์พูลทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยมเด็ดดวงในเวลานี้มันเป็นเรื่องของการต่อยอดความสำเร็จต่อจากเจอร์เก้นคล็อปที่ต้องบอกว่าเป็นอานิสงส์ต่อมาในขณะเดียวกันนั้นทางฝั่งของอาร์เน สล็อตเองนั้นก็ทำทีมได้อย่างยอดเยี่ยมไม่ยอมที่จะปรับเปลี่ยนอะไรที่เป็นจุดแข็งของทีมลิเวอร์พูลเลยแม้แต่น้อยแต่เป็นการเติมเต็มจุดอ่อนที่มีอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมแดนกลางแล้วก็เกมรับของหงแดงให้มีความเหนียวแน่นแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นอีกด้วยตอนนี้นี่ลิเวอร์พูลอย่างที่บอกไปนำแมนซิตี้แชมป์เก่าไปแล้ว สิบเอ็ด แต้มและนำรองจ่าฝูงอย่างกันเนอร์สอาร์เซนอลไปแล้วถึง เก้า แต้มด้วยกันนะครับหลังจากที่ลูกทีมของอาร์เน สล็อตนั้นนำเหล่าเดอะคอปส์เริงร่าอีกครั้งด้วยการเปิดรังแอนฟิลด์พิชิตแมนซิตี้ไปต้องบอกว่า สองประตูต่อศูนย์นี่เป็นสกอร์ที่อย่างเยี่ยมยอดและเป็นสกอร์ยอดฮิตในเวลานี้ในเกมวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง ธันวาคมที่ผ่านมาครับยอดกุนซือสมองอิ่มชาวดัชนี้ออกมาเปิดใจหลังเกมเลยนะครับบอกว่าชัยชนะเหนือทั้งแชมป์ยุโรปอย่างเรอัลมาดริดรวมไปถึงการอัดแชมป์ลีกอย่างแมนซิตี้ไปด้วยสกอร์เดียวกันนั้นคือ สองศูนย์ มันเป็นเรื่องที่ดีมากๆครับที่ The Kops ลิเวอร์พูลนั้นสามารถพิสูจน์ตนเองว่า เอาชนะทีมที่มีทั้งผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดของโลก และนักเตะสตาร์ดังระดับ world class ได้ทั้ง สอง เกม สอง แมตช์มีเพียงไม่กี่ทีมเท่านั้นที่ทำได้แบบนี้ที่สามารถเอาชนะทั้งมาดริดแล้วก็แมนซิตี้ไปได้นะครับ แต่ทางฝั่งของสล็อตเองนั้นก็บอกว่าอยากให้แฟนๆเดอะค็อปทุกคนต้องเข้าใจด้วยว่านี่คือวัฏจักรของวงการลูกหนังอย่างแท้จริง ถ้าลิเวอร์พูลต้องการจะประสบความสำเร็จมากกว่านี้ การชนะ หนึ่ง หรือว่า สอง แมตช์ในการเจอกับทีม big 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 name ทีมใหญ่ๆ เหล่านี้ยังไม่ดีพอยังไม่มากพอที่จะคว้าแชมป์อะไรได้ แต่ต้องขึ้นอยู่กับความสม่ำเสมอ การยืนระยะให้ได้ อย่าลืมนะครับว่าเกมลีกสูงสุดของเกาะอังกฤษนั้น น่าจะเป็นลีกเดียวในไม่กี่ลีกทั่วโลกนะครับ ที่แข่งขันกันแบบชนิดมาราธอนข้ามปีเลย ต่อยอดจากนี้ไปเดือนธันวาคมฮารุโหดจริงๆต้องบอกว่าแข่งขันกันแบบจุๆเลยก็ว่าได้ ไปถึงช่วงคริสต์มาสแล้วก็หลังจากนี้ก็เป็นช่วงของเทศกาลปีใหม่ ไม่มีทีมไหนในโลกนี้ที่ได้การจะต้องแข่งขันกันยาวขนาดนี้ยกเว้นพรีเมียร์ลีกอังกฤษเท่านั้นเองครับสล็อตบอกว่าจุดยืนสำคัญของความสำเร็จที่ตนเองนั้นวางไว้กับลิเวอร์พูลทำได้อย่างดีเยี่ยมเกินคาดนั้น เป็นเพราะว่าเขาพยายามที่จะสานต่อจุดแข็งของทีม ซึ่งมีอยู่แล้วต่อจากยุคของเจอร์เก้นคล็อปที่วางมือลงไปก่อนหน้านี้ โดยเป็นการเสริมจุดอ่อนในเกมรับขันก๊อกในเกมแดนกลางให้แน่นยิ่งขึ้น โดยเฉพาะผู้เล่นอย่างลุยส์ ดิอาซ ไรอัน กราเฟนแบร์ก ดาร์วิน นูนเยส หรือแม้แต่กระทั่งผู้รักษาประตูสำรองอย่างควีวิน เคเลเฮอร์ ซึ่งขึ้นมาเสียบแทนที่ของประตูมือหนึ่งอย่างอลิสัน เบเกอร์ ซึ่งบาดเจ็บกันยาวพักยาวไป ล้วนแต่ถูกยกระดับฟอร์มการเล่นได้อย่างเหนียวแน่นได้อย่างยอดเยี่ยมขึ้น ผิดหูผิดตาจากที่ผ่านมาเลยด้วยซ้ำไป การที่ทีมมีสตาร์ดัง ห้า ดาว เป็นตัวยืนหลักของทีมอย่างโมซาลา เวอร์จิล ฟันไดค์รวมไปถึงเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์เองนั้น ถือว่าเป็นสามผู้เล่น key man สำคัญของทีมที่ลิเวอร์พูลจะขาดไม่ได้เลยในเวลานี้ครับทำให้การสานต่อโอกาสในการลุ้นแชมป์ทุกถ้วยทุกรายการในซีซั่นนี้ มันต่อยอดแล้วก็เห็นต้องบอกว่าแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์อย่างแท้จริงสำหรับ The Kops ในยุคนี้ และนำมาซึ่งการต่อรองการขอเพิ่มค่าเหนื่อยอย่างมหาศาลจากสามนักเตะดัง ตอนนี้คนที่ต้องปวดเศียรเวียนเกล้าคงหนีไม่พ้นบอร์ดบริหารของหงส์แดงลิเวอร์พูลแน่นอน ต้องเครียดกันจัดหนักทีเดียวว่า การจะจัดบริหารการเงินค่าเหนื่อยของนักเตะมหาศาลกันแบบนี้ได้อย่างไร เพราะว่าทั้งสามคนนั้นขอเพิ่มค่าเหนื่อยต่อสัปดาห์มหาศาลไม่ต่ำกว่าหลัก สิบ ล้านบาทเลยก็ว่าได้ตีเป็นเงินไทยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะยืนระยะในการที่จะให้สามนักเตะ key man สำคัญทั้ง สาม คนนี้ อยู่ค้าแข้งบนถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปได้ยาวหรือเปล่า เพราะว่ามันมีผลอย่างยิ่งทีเดียวคุณผู้ชม ต่อโอกาสในการที่จะลุ้นการคว้าแชมป์ไม่ว่าจะเป็นแชมป์ลีกแชมป์ถ้วย ทั้งคาราบาวคัพทั้งลีกคัพแล้วก็รวมไปถึงถ้วยบิ๊กเอียร์ถ้วยหูช้าง ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลนี้จำกันได้ไหมครับว่าการยืนระยะนั้นถ้ามองไปที่ซีซั่นที่แล้ว ในช่วงก่อนคริสต์มาสจะเริ่มขึ้นนั้น The Gunners Arsenal เป็นจ่าฝูงนำเหนือแชมป์เก่าแมนซิตี้อยู่ถึง แปด แต้ม แต่ด้วยการที่ว่าอาร์เซนอลนั้นไม่เหมือนกับแมนซิตี้พวกเขาไม่มีอะไหล่มากพอในการที่จะ rotation นักเตะเข้ามาเสริมทัพเสริมความแข็งแกร่งของทีมในช่วงที่มัน peak ๆมากๆในช่วงเวลาอย่างนี้ มันก็เลยทำให้มีการสะดุดฟอร์มกันบ้างเสมอบ้างเป็นส่วนใหญ่สุดท้ายแล้วโดนแมนซิตี้แซงหน้าแซงป้ายเข้าวินเฉยเลยครับนั่นคือจุดสำคัญสำคัญที่อาร์เนอร์สล็อตมองว่าลิเวอร์พูลเห็นบทเรียนราคาแพงแบบนี้ของ The Gunners Arsenal มาแล้วเขาไม่อยากจะเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นการนำห่างแต้มเหนืออาร์เซนอลที่เป็นรองจ่าฝูงณเวลานี้ถึง เก้า แต้มและนำหน้าแชมป์เก่าอย่างแมนซิตี้อยู่ถึง สิบเอ็ด แต้มในเวลานี้เขาบอกว่ามันไม่มีอะไรที่จะการันตีโอกาสในการคว้าแชมป์ได้เลยถ้าหากว่าพวกเขาเล่นด้วยความประมาทและที่สำคัญคือลิเวอร์พูลก็คล้ายๆกับอาร์เซนอลซีซั่นที่แล้วไม่มีนักเตะที่เป็นระดับ world class เป็นอะไหล่สำรองที่ขึ้นมาเป็นตัว สิบเอ็ด ผู้เล่นได้ทัดเทียมกับผู้เล่นตัวจริงในเวลานี้นั่นเองครับคุณผู้ชมครับเอาละคือเรื่องราวที่นำมาเล่าสู่กันฟังตอนนี้ก็มองถึงเรื่องของการปล่อยตัวนักเตะออกไปลิเวอร์พูลต้องมองว่าการยืนระยะนักเตะ key man สำคัญไว้จะเป็นอย่างไรผมมองว่าคนที่น่าจะมีโอกาสมากที่สุดที่จะถูกเทรดออกไปจากทีมนะครับถ้าหากว่าบอร์ดบริหารของสโมสรหงแดงไม่สามารถจะปล่อยตัวหรือว่าเก็บกักตัวเอาไว้ได้นั่นก็คือเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ต้องบอกว่าเป็น playmaker เป็นเล่นได้ทั้งตำแหน่งสารพัดประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นปีกริมเส้นเป็นผู้เล่นปราการหลังตัวหลักสำคัญสำคัญริมเส้นเหมือนกันแต่ว่าเทรนต์เองนั้นก็กำลังสองจิตสองใจแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ ว่าอยากจะย้ายหรือว่าอยู่ค้าแข้งต่อบนถิ่นแอนฟิลด์การที่ย้ายไปนั้นต้องเป็นทีมที่มูลค่าสูงสร้าง value ให้กับตัวเขาเองได้หนีไม่พ้นแน่นอนครับเป็นข่าวใหญ่อยู่กับสโมสรเรอัลมาดริดราชาชุดขาวแห่งลาลิกาสเปนเจ้าของแชมป์สอง trophy จากซีซั่นที่แล้วคือแชมป์แชมป์ลาลิกาและก็แชมป์ ยู ซี แอล UEFA Champions League ซึ่งแน่นอนว่าคาร์โลอันเชลตินายใหญ่บนถิ่นซานติอาโกเบอร์นาบิวของมาดริดนั้นอยากจะได้ซะเหลือเกินที่จะคว้าตัวเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์มาเสริมจุดอ่อนในเกมรับของมาดริดในเวลานี้และมีอีกหนึ่งนัยสำคัญพร้อมที่จะทุ่มทุนมหาศาลในราคาหลักค่าตัวถึงหนึ่งร้อยล้านปอนด์นี่อาจจะเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของวงการลูกหนังของโลกก็ว่าได้ที่กองหลังมีค่าตัวสูงมหาศาลขนาดนี้ระดับ world class ขนาดนี้มันมีความเป็นไปได้ครับกับมาดริดที่ได้ชื่อว่าเป็นเจ้าบุญทุ่มของวงการสโมสรฟุตบอลระดับโลกและอีกหนึ่งนัยสำคัญก็คือการที่จูดเบลลิงแฮมนักเตะรุ่นน้องหรือว่าเพื่อนร่วมทีมชาติอังกฤษมีความสนิทสนมต้องบอกว่าใกล้ชิดแน่ๆในแคมป์ทีมชาติอังกฤษกับเทรนต์แน่นอนว่าอาจจะมีการติดต่อพูดคุยกันมีการแชทกันแล้วก็อาจจะมีการทาบทามกันให้เทรนต์อยากจะไปเล่นกับเพื่อนรุ่นน้องรายนี้ บนถิ่นของซานติอาโกเบอร์นาบิวของเรอัลมาดริดนั่นเองครับเอาละนี่คือเรื่องราวควันหลงของทางฝั่งของลิเวอร์พูลแต่ยักษ์กลับอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่แน่นะคุณผู้ชมครับอาจจะฟื้นขึ้นมาในเกมกลางสัปดาห์นี้รวมถึงสุดสัปดาห์นี้ก็เป็นได้อย่าลืมว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาได้ชื่อว่าเป็นยอดกุนซือที่สมองอิ่มเก่งที่สุดของโลกณเวลานี้แต่ช่วงหลังๆนี้มันมีกลไกฝันเฟืองสำคัญสำคัญของทีมนักเตะหลายๆรายนี่มันมีอาการบาดเจ็บนักเตะหลายรายที่อยู่ในเกมรุกมันฟอร์มตกลงไปอายุมากขึ้นมันทำให้ต้องมีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์สำคัญสำคัญ และที่สำคัญก็คือว่าแท็กติกการเล่นของเป๊ป กวาร์ดิโอลานั้น หลายๆโค้ชหลายกุนซือนั้น อาจจะมองขาดแล้วว่ามันควรจะต้องจัดทัพอย่างไรในการที่จะสู้กับทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเป็นแชมป์เก่าสี่สมัยของเวทีลีกสูงสุดของเกาะอังกฤษได้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวที่ต้องเล่าสู่กันฟังและแน่นอนว่าความพ่ายแพ้ในทุกถ้วยทุกรายการถึงหกนัดติดของเป๊ป กวาร์ดิโอลาและแมนซิตี้นั้นมันเป็นการตอกย้ำอะไรบางอย่างว่าแน่นอนว่ามันไม่มีใครที่อยู่หนาวอยู่บนยอดพีระมิดหรือว่าอยู่ค้ำฟ้าได้หงแดงลิเวอร์พูลก็มองในเรื่องนี้เช่นเดียวกันต้องมีการเสริมทัพแน่นอนในอนาคตต่อไปแต่ว่าจะเป็นใครนั้นต้องติดตามในอนาคตต่อไปครับคุณผู้ชมครับเอาละช่วงนี้เราจะขยับข้ามมาบนถิ่นของโอลด์แทรฟฟอร์ดของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างครับซึ่งโรบินอโมริมครับนายใหญ่ชาวโปรตุเกสชาวโปรตุเกสเนี่ยได้นำพลพรรคปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดถลึงต้องบอกว่าความยิ่งใหญ่ฉลองความสะใจอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ห่างหายจากชัยชนะไปนานเหลือเกินด้วยการเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดเปิดบ้านครับถล่มท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันเป็นการตบเด็กก็ว่าได้อีกครั้งหนึ่งด้วยสกอร์ สี่ศูนย์ พูนสวัสดิ์สกอร์นี้เนี่ยอโมริมปรับทัพ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงถึง หก คนจากเกมที่ยูโรปาลีกซึ่งเบียดเอาชนะโบโดกริมว่าที่แชมป์ลีกนอร์เวย์ไป สาม ประตูต่อ สอง เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับคุณผู้ชมครับแน่นอนว่าผู้เล่นอย่างคอบบี้ไมโนกาเซมิโลดิโอโกดาโลมาคัสแรชฟอร์ดอามัดเดียโลดาวรุ่งทั้งหลายที่สร้างขึ้นมาจากทีมอะคาเดมี่เหล่านี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโจซัวเซ็กเซ่ที่ซื้อขึ้นมาในยุคของเทนฮากนั้นออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในนัดนี้แทนที่ของมานูเอล อูกาเต้เมสันเมาส์อันโทนีแล้วก็ยังมีเทเลอร์มาเลเซียที่หายเจ็บระยะยาวมาเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่ว่านัดนี้โดน drop เป็นผู้เล่นสำรองรวมไปถึงอเลฮันโดกานาโชแล้วก็ลาสมุสฮอยลุนนั่นเองครับมันมีจุดที่เข้าใจได้ไม่ยากนะครับคุณผู้ชมครับเนื่องจากว่าโปรแกรมในช่วงนี้บอลอังกฤษมันเตะกันชุกจัดๆเลยแถมยังมีเกมพรีเมียร์ลีกกลางสัปดาห์ที่แมนยูต้องออกไปเยือนอาร์เซนอลเป็นเกมซูเปอร์บิ๊กแมตช์อีกด้วย อามาริมนี้ต้องบอกว่าจำต้อง rotation ขณะเดียวกันนั้นก็พยายามที่จะให้โอกาสแข้งปีศาจแดงทุกคนได้หมุนเวียนเปลี่ยนถ่ายกันมาลงสู่สนามเพื่อสร้างเสริมประสบการณ์แล้วก็เสริมใยเหล็กเติมความแข็งแกร่งให้กับทีมเพื่อทดสอบว่าใครจะเหมาะกับตำแหน่งไหนที่สุดและอีกอย่างหนึ่งก็คือการซื้อใจผู้เล่นไม่ว่าจะเป็นเกมรุกเกมรับเกมแดนกลางให้มีโอกาสได้ลงสนามในการใช้โควต้าเปลี่ยนตัวได้ครบกันทุกนัดอีกด้วยต่างหากถึงตรงจุดนี้เองครับนักเตะแมนยูเองนั้นก็ได้รับโอกาสแทบทุกคนมีเพียงแค่รายของวิกเตอร์ลินเลิฟที่ยังคงบาดเจ็บอยู่และอีกรายหนึ่งนั้นก็รอเช็คความฟิตก็คือเลนี่โยโรดาวรุ่งที่เพิ่งเสริมเข้ามาในช่วง pre-season แต่ก็บาดเจ็บไปก่อนตอนนี้เกือบเกือบจะหายมาเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแล้วนะต้องดูว่าจะมีโอกาสได้มาเบียดในตำแหน่งของแบ็กซ้ายให้กับแมนยูไนเต็ดในนัดต่อๆไปได้หรือไม่ จากการคุมทีมมาแล้วสามนัดของอโมริมครับคุณผู้ชมครับเกมกองหลังสามน่าจะยึดนุเซมาซาราอุยมาไตเดลิกส์แล้วก็ยังมีลิซันโดรมาติเนสเป็นตัวหลักในนัดที่จะเยือนปืนใหญ่มาติเนสนั้นอาจจะต้องพลาดลงไปเพราะว่าโดนแบนเนื่องจากว่าตามกฎเหล็กแล้วสะสมใบเหลืองครบห้านัดหรือว่าห้าใบนั่นเองขณะที่ตัวริมเส้นฝั่งขวาครับผมมองว่าอามัดดิยาโลนี่ได้พิสูจน์ตนเองแล้วว่า ค่าจองพื้นที่นี้เรียบร้อยแล้ว ส่วนตัวริมเส้นฝั่งซ้ายตอนนี้ต้องอาศัยดิโอโกดาโลไปพลางๆก่อนนะครับแล้วก็ยังมีข่าวเพิ่มเติมด้วยว่าแมนยูไนเต็ดนั้นกำลังมองหาตัวริมเส้นฝั่งซ้ายตัวใหม่เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมอยู่ ซึ่งพี่เจ๋งบิ๊กแอสหรือว่ารูเบนอโมริมหน้าตาคล้ายๆกันผมขอเรียกว่าพี่เจ๋งแล้วกัน ได้พูดถึงผู้เล่นตำแหน่งคู่กลางและก็แนวรุกว่า เวลานี้ครับคุณผู้ชมครับยังไม่แน่ชัดต้องยอมรับว่ามันยังไม่ใช่ฟอร์มที่เจิดจรัสหรือว่ายอดเยี่ยมสุดๆของทีมแค่ขึ้นขึ้นลงลงมีบางช่วงที่ทำได้อย่างดีนะครับแต่ก็ยังคงมีบางช่วงที่ทีมยังคงต้องเผชิญกับความยากลำบากเหมือนกับในเกมยูโรปาลีกก่อนหน้านี้ โลโบกิมนะครับที่เจอกันไปแล้วก็เราเกือบจะตายเหมือนกันสุดท้ายก็เก็บสามแต้มสำคัญได้ได้ประตูชัยแน่นอนนะครับตอนนี้แมนยูต้องการเวลาในการฝึกซ้อมและก็พัฒนาตนเองมากยิ่งขึ้นนักเตะแต่ละคนต้องมีการ up level ขึ้นมาต่อเนื่องทุกๆระดับชั้นเลยก็ว่าได้ จากชัยชนะถึง สี่ศูนย์ ครั้งนี้ซึ่งแฟนแมนยูไนเต็ดนั้นไม่ได้เห็นมานานครับถือว่าเป็นสถิติชัยชนะเหนือคู่แข่งในเกมลีกด้วยสกอร์ สี่ ลูกขึ้นไปเป็นครั้งแรกตั้งแต่ที่แมนยูเคยเปิดบ้านที่โอลด์แทรฟฟอร์ดถล่มยุงทองลีดส์ยูไนเต็ดไปราบพนาศูนย์ถึงห้าประตูต่อหนึ่งย้อนไปเมื่อนู่นเลยครับเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในสมัยที่โอเล่กุนนาโซชาเคยคุมบังเหียนอยู่นั่นเองคราวนี้ครับคุณผู้ชมครับเรามาดู สิบเอ็ด ผู้เล่นที่ฟอร์มแกร่งชนิดที่เรียกได้ว่าผมต้องจัดทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ สิบสาม ของฤดูกาลมาให้คุณผู้ชมได้ยลโฉมกันเลยก็ว่าได้มีแข้งเชลซีติดโผเข้ามามากที่สุดถึง สาม คนด้วยกันนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีแข้งของหงแดงลิเวอร์พูลปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดแล้วก็ปืนใหญ่อาร์เซนอลติดโผเข้ามาฝั่งละ สอง คนด้วยเช่นเดียวกันผมขออนุญาตจัดวางมาในระบบ สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วกันนะครับเอาง่ายๆเริ่มจากตำแหน่งผู้รักษาประตูครับผมขอเอ็นเอียงลำเอียงไปให้กับอังเดรโอนาน่านิดหนึ่งครับแม้ว่าจะมีการจังหวะเตะทิ้งเตะขว้างบ้างช็อตสองช็อตแต่ก็มีจังหวะ super save ลูกสำคัญสำคัญให้เห็นเหมือนกันในเกมนี้ทั้ง เก้าสิบ นาทีโดยเฉพาะท้ายเกมที่เกือบจะโดนเอเวอร์ตันสอยตีไข่แตกไปแต่ว่าโอนาน่าเนี่ยนะครับก็ช่วย super save ให้กับทีมได้สำเร็จเหมือนกันขยับมาที่แนวรับ สี่ คนครับแผง back four คนแรกนี่ต้องยกนิ้วให้กับมาร์คกูกูเรยาแชมป์ยุโรปตัวจริงเสียงจริงของทีมชาติสเปนครับแบ็คริมเส้นฝั่งซ้ายของสิงห์บลูเชลซีซึ่งเล่นได้อย่างโดดเด่นทั้งเกมรุกและก็เกมรับมีเปอร์เซ็นต์ผ่านบอลได้อย่างยอดเยี่ยมถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ และสกัดบอลได้อย่างเด็ดขาดถึง สี่ ครั้งด้วยกันฝั่งขวาต้องให้เครดิตกับอามัดดิยาโลของแมนยูไนเต็ดอีกรายครับก็เข้ามาเสริมทัพของรูเบนอมาริมด้วยระบบ สาม สี่ สาม เป็นการเติมเต็มทำให้ปีกไอวอรี่โคสต์รายนี้ต้องรับบทบาทวิงแบ็คขวาไปโดยปริยายในเกมที่ถล่มเอเวอร์ตันถือว่าเป็นผู้เล่นที่โชว์ฟอร์มได้แจ่มจรัสที่สุดของทีมในนัดดังกล่าวจากการวิ่งสู้ฟัดไม่ลดละทั้งการแย่งเบียดบอลไปสู่จังหวะบรูโน่ เฟร์นันเดสจ่ายบอลให้กับมาคัส แรชฟอร์ดทำประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ แถมยังนัดดังกล่าวนั้นเจ้าตัวยังทำแอสซิสต์ได้อีก สอง ครั้งอีกด้วยมาที่คู่เซนเตอร์ฮาฟครับเวอร์จิล ฟันไดปราการหลังตัวกลั่นทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของลิเวอร์พูลเขาแสดงให้เห็นอีกครั้งครับคุณผู้ชมครับว่าทำไมทำไมถึงยังเป็นหนึ่งในเซนเตอร์ที่ดีที่สุดของโลกในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เล่นได้อย่างแข็งแกร่งในกรอบเขตโทษ ไม่ว่าจะทั้งทางฝั่งของตัวเองแล้วก็คู่แข่งก็ตามทำให้เออร์ลิงฮาแลนด์เล่นไม่ออกเลย เคลียร์บอลได้ถึง เจ็ด ครั้ง และยังเป็นการเอาชนะการดวลลูกกลางอากาศไปถึง สาม ครั้งอีกด้วย คนต่อมาครับก็คือกาเบรียล มาคาเยสของอาร์เซนอลยังคงเป็นผู้เล่นตัวแกร่งตัวอันตรายในจังหวะที่ทีมได้ลูก set piece เพื่อลุ้นจังหวะหลังจากช่วยทีมขึ้นนำเวสต์แฮมไปได้ตั้งแต่ สิบ นาทีแรก แถมยังสามารถเรียกจุดโทษให้กับทีมได้อีกต่างหากอีกด้วย เอาละมาขยับมาที่ผู้เล่นตำแหน่งกองกลางกันบ้างครับ เอนโซ เฟร์นันเดสของเชลซี หลังจากผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาได้ เอนโซนี่เริ่มแสดงให้เห็นแล้วว่าเขามีดีพอที่จะเป็นแกนหลักให้กับเชลซี โดยเกมล่าสุดครับที่ทีมต้นสังกัดเอาชนะแอสตันวิลล่าไป สามศูนย์ เขาเป็นคนทำประตูขึ้นนำ สองศูนย์ ให้กับทีมด้วยในนัดดังกล่าวนะครับและยังช่วยตัดเกมแดนกลางได้สวยๆอีกหลายจังหวะอีกด้วยคนต่อมาก็คือเจ้าหนูโคพาเมอร์ผู้เล่นยอดเยี่ยมดาวรุ่งของพรีเมียร์ลีกจาก พี เอฟ เอ เมื่อปีที่แล้ว เป็นอีกสตาร์ดาวรุ่งของเชลซีที่แทบจะเป็น key man สำคัญ และต้องบอกว่าเกือบจะเป็นทุกอย่างในเกมรุกของทีมในเวลานี้ครับ มีจังหวะผ่านบอลเข้าเป้าถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีช็อตผ่านบอลจังหวะสำคัญสำคัญถึง สอง ครั้ง และต้องยกเครดิตให้กับคนเอาเองนั้นเป็นตัวแอสซิสต์ให้กับเอนโซและยังทำประตูปิดท้ายกับต้นสังกัดได้อีกด้วยในนัดนี้อีกคนครับก็คือจัสตินไคเวิร์ดของบอร์นมัธลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของตำนานอย่างแพทริกไคเวิร์ดที่ทำแฮตทริกถึง สาม ลูก แม้ว่าทั้ง สาม ประตูนั้นจะทำได้ในเกมที่ถล่มวูฟแฮมตันไป สี่สอง มาจากลูกจุดโทษทั้งหมดก็ตาม แต่ว่าการยิงลูกโทษเข้าทั้ง สาม ครั้งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับคุณผู้ชมครับ ในระดับที่เรียกได้ว่าจะยิงเข้าแน่นอนเสมอไปนะครับ แถมฟอร์มในด้านอื่นๆก็น่าประทับใจด้วย อย่างเช่นการผ่านบอลเข้าเป้าถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในนัดดังกล่าวนี้ เอาละขยับมาที่กองหน้ากันบ้างครับ เควินชาเดอร์ครับของเบรนท์ฟอร์ดอันนี้ไม่ค่อยจะติดเข้ามาแต่ว่าครั้งนี้ต้องบอกว่าฟอร์มเด็ดดวงเหลือเกิน หลังจากที่สลัดอาการบาดเจ็บจากอาการบาดเจ็บนี้เล่นงานมา แล้วก็เรียกความฟิตกลับมาได้ ต้องเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากครับ แต่ดาวเตะชาวเยอรมันรายนี้ก็มาระเบิดฟอร์มเก่ง ด้วยการทำถึง สาม ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ในเกมที่แซงกลับมาเอาชนะจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ไปถึง สี่ ประตูต่อหนึ่งครับตัวรุกริมเส้นอีกคนก็คือบูกาโยซาก้าดาวยิงทีมชาติอังกฤษของอาร์เซนอลครับนี่ถือว่าเป็นตัวอันตรายสุดๆในเกมรุกของเดอะกันเนอร์สโดยเกมที่เอาชนะเวสต์แฮมในศึกลอนดอนดาร์บี้ไปได้ เขาทำหนึ่งประตูกับสองแอสซิสต์ทำให้ฤดูกาลนี้มีส่วนร่วมกับประตูของทีมไปแล้วถึง สิบห้า ครั้งด้วยกันครับ ปิดท้ายที่ยอดดาวยิงอย่างบังโม โมฮัมเหม็ดซาลาครับของทัพหงแดงลิเวอร์พูลนี่คือหนึ่งใน key man สำคัญที่ทำให้ทีมจ่าฝูงสามารถเอาชนะแมนซิตี้ไปได้ถึง สองต่อศูนย์ ในนัดล่าสุด หลังจากที่เจ้าตัวแอสซิสต์ให้กับโคดี้กักโปรทำประตูนำร่อง หนึ่งศูนย์ ไปก่อน จากนั้นก็รับหน้าที่สังหารจุดโทษประตูชัย และด้วยฟอร์มแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับทำให้ประเด็นการต่อสัญญาฉบับใหม่ของเขากับหงแดง น่าจะบอกว่ามีความเจิดจรัสแล้วก็เห็นโอกาสมากยิ่งขึ้นแน่นอน ถึงแม้ว่าจะอายุร่วงโรยไปวัย สามสิบ กว่ากะรัตก็ตามสำหรับเกมบิ๊กแมตช์ที่ลิเวอร์พูลสอยแมนซิตี้ร่วงไปนั้น ก็ยังมีนักเตะทีมเรือใบที่ฟอร์มการเล่นน่าผิดหวังสุดๆอยู่ สอง คนด้วยกัน ในขณะที่แข้งจากเอเวอร์ตันติดทีมยอดแย่มากที่สุด ผมว่ามาในระบบ สี่ สาม สอง หนึ่ง เช่นกันครับคุณผู้ชม เริ่มจากตำแหน่งผู้รักษาประตูแมตช์เฮอร์มันเซนของจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ เกมนี้ไม่มีจังหวะเซฟสวยๆเท่าที่ควรครับ อย่างก็เลยกลายเป็นว่ามันทำให้ทีมพลาดโอกาสสำคัญสำคัญ และเป็นการโชว์ฟอร์มไม่เข้าตากุนซือใหม่อย่างรุดฟิสลอยที่มานั่งดูเกมบนอัฒจันทร์เลยด้วยซ้ำในขณะที่แนวรับ สี่ คนครับก็มีแอชลีย์ยังเด็กเก่าผีแดงของท็อฟฟี่เอเวอร์ตันซึ่งแบกภาระรับบทแบกขวาในการเยือนทีมเก่า แต่ไม่สามารถประกบตัวรุกริมเส้นของแมนยูได้เลยแม้แต่น้อยจาราดแบรนด์เวดครับที่ลงเป็นตัวเซนเตอร์แบ็กให้กับเอเวอร์ตันก็เป็นอีกรายที่โดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักครับนอกจากจะแหย่เท้าสกัดเปลี่ยนทางบอลทำให้เสียประตูแรกไปแล้ว ฟอร์มโดยรวมก็แย่เหลือเกินกับเกมรับ อีกคนครับที่ต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในเกมรับที่ย่ำแย่ก็คือแม็กซิมิเลียนคิวแมนเป็นปราการหลังเซนเตอร์แบ็กของขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดในเกมลอนดอนดาร์บี้ซึ่งเจอทีเด็ดทีมเกมรุกของอาร์เซนอลเล่นงานปั่นป่วนชนิดแทบเสียทรงเลยก็ว่าได้ เขามีส่วนทำทีมเสียประตูในเกมที่พ่ายคาบ้านในศึกลอนดอนที่ลอนดอนสเตเดียมคือโดนตั้งแต่ครึ่งแรกถึง สอง ประตูต่อ ห้า เลยด้วยซ้ำแบ็กตัวริมเส้นฝั่งซ้ายครับก็คือวิตาลีมิโคเลนโกตัวทีมชาติยูเครนอีกหนึ่งแนวรับของเอเวอร์ตันที่ต้องบอกว่าไล่ไม่ทันโดนอมัดดิยาโลของแมนยูเล่นงานอย่างหนักทีเดียวโดนทั้งวิ่งแซงแล้วก็ตัดบอลกระทั่งเสียประตูไปนี่จะเป็นเกมฝันร้ายของเจ้าตัวอย่างตัวจริงเสียงจริงเลยก็ว่าได้ครับมาที่กองกลางสามคนที่ยอดแย่นะครับวิเฟรดอินดีดี้ครับนี่คือปีกริมเส้นฝั่งขวาของเลสเตอร์ในเกมเยือนเบรนท์ฟอร์ดต้องเจอกับพายุเกมบุกอย่างหนักของเจ้าถิ่นเล่นงานแทบสิ้นสภาพไปอีกคนหนึ่งเลยคนต่อมาก็คือเชลโกเมสของหมาป่าวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เรอร์สครับนับว่าเป็นเกมที่น่าผิดหวังสำหรับดาวเตะบราซิเลียนรายนี้เสียท่าถูกตัดบอลไปถึงสามครั้งในเกมที่พ่ายคาบ้านให้กับบอร์นมัธไปถึงสองประตูต่อสี่แข้งแมนซิตี้ที่ติดโผฟอร์มสะดุดยาวต่อเนื่องก็คือฟิลโฟเดนครับนี่คืออีกหนึ่งนักเตะที่ต้องบอกว่าผิดหวังในเกมรุกสุดๆครับสำหรับปีกทีมชาติอังกฤษรายนี้ในการเจอกับหงแดงลิเวอร์พูลที่ขาดความนิ่งขาดความแน่ใจขาดสมาธิต้องบอกว่าเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเหวอต้องตัดฟาวล์แล้วก็โดนใบเหลืองอีกด้วยขยับมาที่ผู้เล่นแดนหน้าตัวคู่ริมเส้นครับเริ่มจากเจเดนฟิโลจีนครับของสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าได้รับหน้าที่ให้ยืนฝั่งขวาในการเยือนสิงห์บลูเชลซีแต่กลับช่วยเกมรุกอะไรทีมไม่ได้มากนักแถมยังเล่นได้ผิดพลาดนำไปสู่การเสียประตูของทีมอีกด้วยในขณะที่กองหน้าฝั่งซ้ายสุดจะแย่ก็คือต้องยกให้กับเลียมดีแลบครับกองหน้าดาวรุ่งของมาร์คขาวอิปสวิชทาวน์เป็นเกมที่เขาแผลงฤทธิ์ไม่ออกเลยนะครับทั้งๆที่ก่อนหน้านี้สโลประตูในลีกได้ถึงหกลูกแต่ท้ายที่สุดเกมล่าสุดเมื่อวันเสาร์ต้นสังกัดอิปสวิชก็ต้องบุกไปพ่ายให้กับเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ไปหนึ่ง เอ่อ ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง หนึ่งประตูโทนนะครับส่วนคู่หน้าอีกรายที่ดูทรงบอลจะแย่สุดๆเห็นจะเป็นมาเตอุสนูเนสครับของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ถูกส่งลงมาตัวสำรองเติมเกมริมเส้นแต่ก็ไม่ได้สร้างอันตรายกับแนวรับของทีมหงแดงเท่าไหร่นักก่อนจะโดนปลิดออกไปพร้อมกับมีใบเหลืองติดตัวไปด้วยอีกรายหนึ่งนะครับและนี่ก็คือความย่ำแย่ของผลงานในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเกมนัดที่สิบสามของเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษต่อยอดมาถึงการสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรเมื่อคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนี้ลงเตะกันอีกสองคู่ด้วยกันเป็นคู่ของอิปสวิชทาวน์เปิดรังพอร์ตแมนโรดรับมือทัพ The Eagles คริสตัลพาเลส ขณะที่อีกคู่หนึ่งนั้นจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ก็ประเดิมการคุมทีมนัดแรกของป๋ารุดฟอนนิสลอยเปิดรัง King Power Stadium รับมือขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดผลก็เป็นไปตามคาดอย่างที่เห็นนี่แหละครับ เอาละครับคราวนี้เราลองมาฟันธงบิ๊กแมตช์เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษกลางสัปดาห์คืนนี้ก็ยังคงเตะกันแน่นเอียดอีกหกคู่ด้วยกันนะครับผมขอคัดมาเน้นๆเฉพาะทีมใหญ่สี่คู่ด้วยกันโดยเกมซูเปอร์บิ๊กแมตช์คืนนี้ครับพลพรรคเดอะกันเนอร์สอาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้าจะเปิดรังเอมิเรตสเตเดียมรับมือเดอะเรดเดวิลส์แมนยูไนเต็ดของอโมริมโอกาสที่ปืนใหญ่จะชนะนั้นมีสูงกว่านะครับสกอร์อาจจะมาจบที่สองต่อหนึ่งหรือถ้าหากว่าผีเข้าแมนยูฟื้นคืนหลุมได้จริงๆนะครับจะเจอจรัสขึ้นมาโอกาสจะบุกแบ่งแต้มที่ผลสกอร์ สองสอง ก็มีสูงเช่นเดียวกันขณะเดียวกันอีกคู่นึงนั้นก็คือเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ของป่าเป๊ปกวาร์ดิโอลาน่าจะกลับมาเล่นฉิวตื่นจากฝันร้ายได้สักทีนะครับเล่นในบ้านที่เอมิเรตที่เอติฮัดสเตเดียมของตนเองจะบดเอาชนะน้องใหม่ฟอร์มกำลังห้าวอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปสามประตูต่อหนึ่งหรือไม่ก็สองต่อศูนย์นะครับส่วน The Magpies Newcastle United ของเอ็ดดี้ฮาวไม่น่าจะต้านทานฟอร์มอันแกร่งของทัพหงแดงลิเวอร์พูลจ่าฝูงได้เลยนะครับเกมนี้น่าจะยากนิดนึงสำหรับทีมจ่าฝูงแต่ผมก็มองว่า น่าจะเชียร์ฝั่ง The Cops โอกาสบุกชนะที่สกอร์ สองหนึ่ง ก็มีเหมือนกัน ขณะที่นักบุญจากแดนใต้เซาท์แฮมป์ตันผมมองว่ายังไม่น่าจะฟื้นนะครับแม้จะได้เล่นที่เซนต์แมรี่บ้านของตนเองแต่ก็น่าจะเป็นฝั่งทีมเยือนอย่างเชลซีที่บุกมาบุกต้องบอกว่าตลอดเกม เก้าสิบ นาทีแล้วก็เก็บสามแต้มออกไปที่ผลสองประตูต่อศูนย์เลยด้วยซ้ำส่วนค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ห้าธันวาคมนี้ก็ยังคงมีคิวเตะอีกสองคู่ครับผมมองว่าฟูลแลมเล่นในรังคราเวนคอตเทจของตนเองแต่ว่าการจะรับมือไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนั้นไม่น่าจะต้านทานอยู่ครับสุดท้ายก็จะเป็นไบรตันที่บุกมาเบียดกำชัยชนะไปที่ผลสองต่อหนึ่งและท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับน่าจะเป็นบอลเหมือนกับเป็นไบโพล่าสามวันดีสี่วันไข้ชนะทีมใหญ่ๆอย่างแมนซิตี้มาได้บทจะแพ้หรือเสมอทีมเล็กๆก็ทำให้เห็นกันมาแล้วเอาเป็นว่านัดนี้ไก่เดือยทองจะบุกเอาชนะบอร์นมัธไปสามประตูต่อหนึ่งต้องบอกว่าตื่นจากฝันร้ายได้อีกหนึ่งทีมอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือบอลที่ลงเตะกันคิวแน่นเอียดตลอดทั้งเดือนไปถึงข้ามปีนี้เลยก็ว่าได้ทีมที่มีนักเตะอะไหล่หมุนเวียนสำหรับ rotation ถึงจะเป็นทีมที่ยืนระยะได้อยู่ไม่ว่าจะอยู่บนหัวตารางหรือว่าท้ายตารางหรือตกชั้นก็ตามนะครับโอกาสที่จะลุ้นแชมป์ของลิเวอร์พูลก็มีสูงแต่อย่าลืมว่าที่ซีซั่นที่แล้วเสียแชมป์ให้กับแมนซิตี้ไปในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับและอย่าลืมนะครับว่าบอลลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ในเกม เก้าสิบ นาทีทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงพลิกโผของผลการแข่งขันได้เสมอนะครับและนี่ก็คือตีกรอบรอบสนาม SportFraming กับบอมบิ๊กแบงประจำวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามเชียร์แล้วก็ติดตามรายการของเรามาโดยตลอดนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกด subscribe ติดตามกันได้กับทางหน้าเพจของเราทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ V6 tv หรือ วี หก Sport ก็ตามสำหรับวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ ตีกรอบรอบสนาม SportFraming